สวัสดีครับ พบกับ sportlism อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องที่น่ายินดีของวอลเลย์บอลสาวไทยในไปในการแข่งขันวอลเลย์บอลลีกต่างๆนะครับเพราะว่าวอลเลย์บอลสาวไทยก็ยังได้รับความนิยมอย่างมาก แล้วส่วนหนึ่งเลยเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นผลจากเรื่องของศักยภาพอะไรของเรา แล้วก็ผลงานในเวทีระดับนานาชาติ ถึงแม้ปีนี้เราอาจจะมี drop ไปบ้าง แต่ว่ามันก็มีนัยยะซึ่งต่างชาติเขาก็มองเห็นเขาก็รู้นะครับว่าตัวหลักของเขาของเราบางคนไม่ได้ลงนะ แต่คนอื่นเนี่ยก็ยังมีศักยภาพแล้วก็ทำผลงานได้ดี ถ้าไม่นับจีน ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ก็คงจะเป็นไทยนะครับที่จะได้มีโอกาสไปเล่นต่างประเทศ ส่วนทางชาติในอาเซียนก็มีมีบ้างนะครับ ซึ่งเรื่องของเรื่องก็คือยังไงซะถ้ารวมๆแล้วเนี่ยในบรรดาสี่ชาติอาเซียนที่เก่งๆวอลเลย์บอลเราก็ยังถือว่าเป็นหมายเลขหนึ่งในการส่งออกผู้เล่นต่างๆของก็คือวอลเลย์บอลหญิงแล้วก็วอลเลย์บอลชายไปเล่นต่างประเทศ จริงๆวอลเลย์บอลชายของเราก็ถือว่าได้ไปเล่นต่างประเทศบ่อยนะครับ ก็อาจจะ มากกว่าหลายๆชาติในอาเซียนแต่ต้องมันก็มีนัยยะนิดนึงว่าอย่างในอินโดนีเซียเนี่ยเขาก็ลีกของเขาเนี่ยถือว่าก็ค่าจ้างเยอะอยู่ก็เลยอาจจะไม่ค่อยได้ออกไปเล่นมาก แต่ถ้ารวมทั้งชายทั้งหญิงเอาแค่ฝั่งหญิงอย่างเดียวเราก็เยอะกว่าอยู่แล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีที่เราก็ยังมีศักยภาพ เพราะว่าเอาจริงเลยลีกเอเชียเนี่ยถือว่าวอลเลย์บอลไทยเนี่ยมีส่วนในการไปพัฒนาลีกต่างๆด้วย เพราะว่าในการจะหานักกีฬาเก่งๆในเอเชียไปเล่นเนี่ยก็จะมีไทยนะครับที่ทางลีกอื่นๆสามารถสู้ค่าตัวแล้วก็เอาไปเล่นบ้าง หลังๆนี้อาจจะมีญี่ปุ่นบ้างนะครับ เพราะว่าญี่ปุ่นก็อาจจะมีไปเล่นยุโรปอะไรต่างๆ แต่ในเอเชียอาจจะยังน้อยสักนิดนึงล่าสุดเนี่ยอย่างทางชิมาอุระก็ไปเล่นให้เกาหลีใต้นะครับ โอ้โหเรียกว่าแหวกแนวสุดๆเลยทีเดียว แต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าทั้งนี้ทั้งนั้นถ้านับเลยเนี่ยนักกีฬาจีนเกาหลีใต้ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยออกไปไหนอยู่แล้ว อาจจะมีบ้างนะครับ อย่างเกาหลีใต้บางคนที่ไปได้เล่นในโคโวเขาก็มีออกไปเสี่ยงโชคบ้าง อย่างญี่ปุ่นก็มีบ้าง แต่ถ้าเป็นของไทยนี่ก็คือเป็นล่ำเป็นสันเลยทีเดียว ถือว่าเป็นการ การันตี นะ <laughs> ครับว่านักกีฬาของเราสามารถเล่นในลีกเอเชีย แล้วก็ไปมีบทบาทในลีกต่างๆ ไปช่วยพัฒนา ซึ่งถ้าแต่ถ้าเรามองภาพรวมเนี่ยมันก็มีสิ่งที่น่าห่วงก็คือลีกยุโรปตัวนี้นักกีฬาเขาเก่งมากๆ นักกีฬาของเราต้องพัฒนาตัวเอง เพื่อว่าในอนาคตจะเป็นกำลังหลักให้กับทางประเทศในให้กับชาติเราเพื่อที่จะพยายามไล่ตามเขาให้ทำตอนนี้หลายคนก็ค่อนข้างเป็นห่วงนะครับว่าโอ้โหยุโรปไปไกลมากเราเนี่ยก็ต้องพยายามไล่ตามชาติในเอเชียด้วย เราดูของทางฝั่งหญิงนะครับ ถ้านับตอนนี้เลยเนี่ยจะมีประมาณ ยี่สิบเอ็ด คน แต่ว่าเนื่องจากว่าลีกเนปาลจบเร็วนะครับแคทดารินปิ่นสุวรรณ หนิงวริยาศรีละออง แล้วก็เบสพัชราทิพย์แสนตระกูลก็เลยสิ้นสิ้นสุดการเล่นลีกต่างประเทศแล้ว รวมไปถึงทางอภิญญาปฏิบัติทอง แล้วก็กาญจนาศรีใสแก้ว อาจจะเป็นลีกสั้นๆนะครับแต่ว่ารอบนี้สั้นเกินไป ส่วนคนอื่นก็จะมีนุสลา อัชราพร ชัชชุออน ทัดดาว หัตถยา ดลพร วิมลรัตน์ครับเล่นอยู่ญี่ปุ่น จะมีวิภาวี มีโมเมนะครับ ธนัชชา เล่นอยู่เกาหลีใต้ ยุโรปก็จะมีสองคนณตอนนี้นะครับ พิมพิชยา แล้วก็ศศิประพร พิมพิชยาได้เล่นอยู่ฝรั่งเศส ศศิประพรก็เล่นให้กับทางลีกลีกดิวิชั่นสองตุรกีประมาณนี้นะครับ อเมริกาก็จะเป็นทางปียนุชแป้นน้อยก็ยังเล่น แอล โอ วี บี นะครับ พรพันธ์เกิดปาดเล่น Pro Volleyball Federation ให้กับทาง Orlando Valkyrie แต่ตอนนี้สองคนเตรียมตัวเล่น Athlete Unlimited ห้าคนนี้นะครับ ก็จะมีดารินปินสุวรรณ มีรัญญาศิลาออง เบสพัฒทิพย์เล่นให้กับทางลาลิปูควีนของเนปาลแต่ว่าจบไปแล้ว รวมไปถึง สองคนนี้ครับอภิญญาปฏิบัติทอง แล้วก็กาญจนาศรีใสแก้ว การมันดุสไปเกอร์ จะมีใบเตยนะครับลัทธิมากุบแก้วเล่นลีกไต้หวันกับทางนิวไทเปซิตี้ ซึ่งเป็นทีมที่ดารินแล้วก็จรัสพรเคยไปเล่น เวียดนามครับจะมีทิชยาบุญเลิศ แล้วก็กติกาแก้วพิน เรามาดูทางฝั่งเวียดนามนะครับก็มีสามคนไปเล่นต่างประเทศ เฉพาะทางฝั่งหญิงก็จะมีเจินทิทานทุยไปเล่นกับกุมมะแบงก์กรีนวิงซึ่งปีนี้เสริมทีมซะทำอะไรมาเละหนาวเลยนะครับโอ้โหกะว่าจะพยายามทำอันดับให้ดีขึ้นที่สุดแหละเท่าที่ดูนะครับแล้วสปอนเซอร์นี่ก็มาเพียบมีทั้งนัสยาดิมิโทรวานะครับเจินทิทานทุยแล้วก็โอลิเวียโรซันกี้โอ้โหต้องบอกว่าไม่ธรรมดานะครับสำหรับการเสริมผู้เล่นของทางกุมมะ หากรวมถึงคนอื่นด้วยเจินที่บิ๊กทวีครับสาวหน้านิ่งที่หลายคนชื่นชอบก็จะไปโอกายามะซีเก้าแต่จริงๆแล้วผมยังไม่เห็นทางโซเชียลของทางโอกายาม่าพูดถึงทางเจินที่บิ๊กทวีนะครับแต่ก็คงได้ไปแหละเพราะว่าทางเวียดนามก็ยืนยันแล้วก็วิทิลูพินจอมป้ายนะครับแหมจอมป้ายจอมแปะเหลือเกินแล้วก็ทำได้ดีด้วยในการแข่งขันวอลเลย์บอลนานาชาติในปีนี้เพราะว่าในชิงแชมป์โลกเนี่ยก็ทำแต้มได้เยอะอยู่ก็ไปเล่นให้ยอกยาฟอลคันของทางลีกอินโดนีเซียโปรลีกา ส่วนทางฟิลิปปินส์ก็จะมีคนนี้ครับอลิซาวาลเดสไปเล่นให้กับทีมใหญ่เลยก็คือโอซาก้ามาเวลัสแล้วก็ถ้านับอีกคนหนึ่งซึ่งถึงแม้ว่าจะโอนสัญชาติไปแล้วแต่ว่าก็เป็น top เป็นซุปตานั่นก็คือทางจาจ้าซานดิอาโกหรือชื่อใหม่ซาจิมิโนวะนะครับ ซึ่งเธอก็ย้ายไปเล่นให้กับทางเดนโซแอริบี ล่าสุดโซโลมอนก็ได้ลงสนามในทัวร์นาเมนต์พิเศษที่ทางฮิซามิสึเขาจัดนะครับก็จะ ในรูปนี้ก็จะมีเตยด้วย เรียกว่าน่าสนใจเลย นี่ก็เป็นอลิซาโซโลมอนนะครับโอซาก้ามาเวลัสปีนี้ก็เหมือนจะใช้ผู้เล่นต่างชาติแค่ ก็ไม่เยอะนะครับหนึ่งคนเหมือนเดิมคือลิสฟันเฮกเพราะว่าศักยภาพของผู้เล่น local เขาถือว่าอยู่ในระดับสูงมากๆแล้วก็ใช้โควต้าเอเชียหนึ่งคนก็คือโซโลมอน ขณะที่เมกาวตีจะไปเล่นลีกตุรกีกับทีมมานิซ่านะครับซึ่งก็เป็นดิวิชั่นสองแล้วก็จะได้เจอศศิประพรแต่ช่วงนี้เธอก็ต้องกลับมาเล่นให้ต้นสังกัดก็คือแบงค์จาติม อ่าเป็นรายการอ่าเป็นทัวร์นาเมนต์เหมือนวอลเลย์บอลถ้วยในรอบ Final Four หรือว่ารอบรอง หากรวมทางฝั่งวอลเลย์บอลชายด้วยของไทยก็ไปเล่นลีกเวียดนามนะครับมีจักริดถนอมน้อย เลขสองนี่นะครับเบียนฟง มีอนุรักษ์พันลำไปเล่นให้กับทางลองอัน อ่ามีสองคนนะครับ ขณะที่อินโดนีเซีย ก็มีนี่ครับแองกาลาแล้วก็ลิวาน เวียดนามไม่เวียดนามเขาก็เล่นลีกของเขาอยู่แล้ว เราก็จะมีอีกคนหนึ่งที่ของทางอินโดที่ไปเล่นนากาโนะ อีกคนหนึ่งครับสลามจิตเจริญสุขไปเล่นให้กับทางวินสตรีทวอลเลย์บอลของไต้หวันโดยที่มีนักกีฬาของทางกัมพูชาหรือเขมรไปด้วยนะครับคนนี้ ไม่รู้ว่าจะตีกันหรือเปล่า <laughs> หวังว่าคงไม่มีอะไรคือคนกัมพูชาเนี่ยถ้าอยู่ข้างนอกเขาจะเรียบร้อยนะครับถ้าที่ดูเนี่ยเวลาเจอคนไทยเขาจะเรียบร้อยพูดพูดพูดเพราะแต่เวลากลับบ้านเขาเนี่ยโอ้โหด่าคนไทยช่ำๆเลยทีเดียว ก็เรียกว่าในปีนี้แล้วก็ในปีอื่นๆเนี่ยวอลเลย์บอลสาวไทยก็น่าจะยังไปเล่นต่างประเทศเรื่อยๆปีที่แล้วเนี่ยเยอะมากๆนะครับเดี๋ยวต้องดูว่า ในฤดูกาลนี้ตัวเลขสิ้นสุดจะอยู่ที่เท่าไหร่ ซึ่งเดี๋ยวเราก็ต้องมาดูกันอีกทีนึงนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนต์ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ